โอ้โหสนุกสนุกเกิน
ว้าว
เอาละเอาละเอาละตอนนี้ก็ถือว่าเราเดินทางมาสู่ช่วงสุดท้ายของคอนเสิร์ตแล้ว ซึ่งน่าเศร้ามากๆ แล้ว ผมก็คิดว่าทุกคนน่าจะมีอะไรอยากที่จะ ขอบคุณหรือว่าพูดกับเหล่านักเดินทางผู้ร่วมเดินทางของพวกเรานะครับผม ใช่ไหมพี่ซีเนาะ
ใช่ครับ
ใช่พี่ซีเพราะฉะนั้นใครก่อนดีเนาะ
ครับ เอ๊ะ เราไปกันที่น้องเล็กสุดไหมครับ น้องวิลเลียม น้องวิลเลียม วิลเลียมครับ
น้องวิลเลียมน้องวิลเลียมครับก็
วันนี้วิลเลียมแล้วเนาะไม่เอฟวิลเลียมแล้วเนาะ
ไม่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 
วิลเลียมเอสดิ
เออ
เอสวิลเลียมเอส
พี่ถามพี่อยู่ปะเนี่ย ถูกต้อง
ใช่ก็ อยากขอบคุณทุกๆคนเลยครับที่ทำให้เกิดคอนเสิร์ตนี้ขึ้นแล้วก็ผมได้มาเจอทุกคนในวันนี้ครับเพราะว่าวันนี้ผมมีความสุขมากทั้ง2วันเลยแล้วก็อยากจะมาเจอทุกคนอีกเรื่อยๆแล้วก็อยากจะบอกว่า วันนี้เป็นวันที่ผมจะจำไปตลอดเลยเพราะว่า เหมือนที่เคยบอกก่อนอันนี้ก็คือผมเคยดูตรงนู้นว่า เห็นพี่ๆโชว์อะไรเงี้ยแล้วก็วันนี้ก็ได้มาอยู่บน stage แล้วก็โชว์ให้ทุกคนดูแล้วก็ มีความสุขมากแล้วก็หวัง
อย่าง
ต่อเลยนะ
ครับน้องลูกเอสครับ
หลายดอกนะวันนี้ ครับก็จริงๆ อยากจะขอบคุณผู้ใหญ่ขอบคุณ GMMTV ครับผมที่ให้โอกาส พวกเราสองคนมาเป็นส่วนหนึ่งของคอนเสิร์ตที่แบบใหญ่ขนาดนี้ครับก็เป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของพวกเราครับผมก็ดีใจมากๆที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่ตรงนี้ขอบคุณ WESLEY ขอบคุณแฟนคลับของพี่ๆทุกคนที่ support พวกเรานะครับผมแล้วก็ถ้าไม่มีทุกคนเนี่ยก็คงไม่มีคอนเสิร์ตนี้ขึ้น ขอบคุณ partner คนสำคัญถ้า ไม่มีวิลเลียมก็ไม่มีเอสไม่มีเอสวิลเลียมก็เอ้ยไม่มีเอสก็ไม่มีวิลเลียม ใช่ก็ขอบคุณมาก
ฟอสก่อนไหม
แหมไม่น่าเชื่อเราไปกันต่อที่พี่ฟอนพี่บุ๊กไหมครับ พี่ฟอนพี่บุ๊ก อยู่ไหน
ครับผมครับผม
เอาอยู่นู่นเหรอ
อยู่นี่จ้ะ อ๋อ ตรงนี้ ครับ
ครับ
ก็วันนี้ก็เป็นวันที่ 2 แล้วที่พวกเราได้มาเจอกันนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่มาหาพวกเราทุกคนทั้ง 22 คนตรงนี้เลยนะครับ พวกเราทั้ง 22 คนก็มีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ บ้านของเรา GMMTV นะครับที่คอยทำให้งานดีๆแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับ ที่คอย support พวกเราทุกคนมาตลอดนะครับ ก็หวังว่าจะได้เจอทุกคนอีกนะครับ love ๆนะครับ
ขอประทานโทษขอ
เอาต่อเลยครับบุ๊ก
ครับผมก็บุ๊กนะครับผมก็อยากจะขอบคุณทุกคนมากๆครับผมวันนี้บุ๊กมีความสุขมากครับผมแล้วก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขเหมือนผมนะครับ2 วันที่ผ่านมานี้ แล้วก็ขอบคุณมากๆครับ ที่ติดตามพวกเราเอ็นดูพวกเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นโพแม่ โพเพื่อน โพน้อง โพพี่อะไรก็ตามนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับผมแล้วก็
แล้วโพแฟนอ่ะ
โพแฟนใช่โพแฟนด้วย ดีไหมครับบุ๊กมีโพแฟนไหมเนาะ ครับผมขอบคุณมากนะครับผมแล้วก็อยากขอบคุณทีมงานครับ ทีมงานเหนื่อยกันมากๆครับผมบางคนไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลย เพื่อจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ขอบคุณ แม่ลำดวนแล้วก็น้องลำเคนด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
อ่ะ งั้นเราเรียงไปเลยไหม
เราเรียงมาแล้วพี่
โอเค
ครับผม
เอาเข้าตังเข้าตัง
ครับ ก็ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณทุกๆคนมากๆขอบคุณแฟนๆทุกคนครับที่คอย support พวกเรามาตลอดครับขอบคุณทุกๆคนทุกๆฝ่ายที่ทำให้เกิดคอนเสิร์ต Love Out Loud ในครั้งนี้แล้วก็ จัดได้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ทุกคนเหนื่อยกันมากๆขอบคุณมากๆครับแล้วก็ มีความสุขมากจริงๆทุกครั้งที่มี Love Out Loud จะเป็นช่วงเวลาแห่งการรวมตัวที่มีความสุขทุกครั้งที่มันเกิดขึ้นครับขอบคุณมากๆขอบคุณทุกๆคนที่ยืนอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ ทุกคนเก่งมากครับ ขอบคุณคุณด้วย ขอบคุณครับ
ครับ
ครับก็ ทำไมเสียงกรี๊ดมันเป็น มันไม่มาทีเดียว ทีเดียวกันเลยเหรอ ครับ ก็อย่างที่ข้าวตังบอกเลยครับก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาหาพวกเราในวันนี้ครับแล้วก็ support อยู่รวมถึง live streaming ด้วยนะครับแล้วก็ดีใจนะครับที่ได้รู้จักกับทุกคนเพิ่มมากขึ้นครับเพราะว่าหลายๆคนบางคนก็อาจจะยังไม่รู้จักเราก็เราขอใช้พื้นที่ตรงนี้ในการฝากเนื้อฝากตัวไปนะครับทั้งแม่ๆพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆแฟนจ๋าหรือใดๆก็ตามนะครับ ถ้าวันใดที่ผมอาจจะเรียกผิดโผไปเช่นคุณอยากจะเป็นแฟนผมจะเรียกคุณแม่ คุณก็เตือนผมดีๆว่า เพิร์ธพี่อยากเป็นแฟนหนูพี่ไม่ได้อยากเป็นเมียหนู อะไรก็ได้ที่ทุกคนอยากเป็นครับเฟิร์สยอมให้ได้ครับ ครับแล้วก็ขอบคุณทั้ง 22 คนที่ยืนอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าการได้มาทำ LL ตรงนี้ด้วยกันมันทำให้เรารู้จักกันมากขึ้นครับบางคนเฟิร์ส เพิ่งมารู้จักในครั้งนี้ด้วยซ้ำไปครับ ก็ดีใจที่ได้รู้จักกันแล้วก็ดีใจที่ร่วม stage กันนะครับ ครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับเต้
ใครก็ได้ตัดขาฉันที หวานจะตัดขาเลี่ยน
เราไปต่อที่
ครับเปรม
ไปต่อ
เปรมครับเปรมครับ
เปรมครับเปรม
โอเค ผมก็อย่างแรกเลยฮะ ขอขอบคุณทีมงาน ทั้งเบื้องหลังทั้งเบื้องหน้าทีมแดนเซอร์ ทีมดนตรีทุกๆคนนะฮะที่มี ส่วนเกี่ยวข้องในการจัดคอนเสิร์ตในครั้งนี้ขึ้น ซึ่งบอกเลยว่า 2 วันนี้ที่มันเกิดขึ้นสำหรับผมเนี่ยมันเป็นอะไรที่ มันเหนือจินตนาการที่ผมเคยคิดว่าผมจะทำอาชีพนี้แล้วคือแบบว่ามันไปไกลกว่าที่ผมคิดไว้มากๆแล้ว ก็อยากขอบคุณทุกคนนะฮะ ที่มาทำให้วันนี้มันพิเศษมากๆในสำหรับ งานในอาชีพของผมนะฮะขอบคุณทุกคนจริงๆฮะแล้วก็ อย่างสุดท้ายฮะก็ขอบคุณพี่บุญฮะจริงๆ ใช่ฮะคือหลายๆคนคงรู้ว่า
ยังไม่ได้อะไรเลย
ใช่ฮะขอบคุณพี่บุญเช่นกันฮะที่แบบว่ายังคงเดินอยู่ด้วยกันอยู่ตรงนี้อยู่แต่ว่า ผมพูดอะไรผิดหรือเปล่า
เปรมไม่ผิดครับเปรมเปรมพูดต่อเลย
ที่พูดมาถูกทุกอย่างเลย ยกเว้น บุญเปรม ถูกต้องแล้ว
ไม่เป็นบุญเนาะ
ครับผมก็ขอบคุณพี่บุญที่ยังคงแบบว่าไปด้วยกันต่อฮะก็ถือว่านี้ครบรอบปีพอดีที่เราเข้า GMMTV
ใช่ครับ
ก็อยู่กันต่อยาว
เปรม ถือโอกาสนี้ชวนทุกคนที่อยู่บนเวทีไปเตะบอลด้วยกันหน่อย มันโอ้โห
ครับ
เหงามากเวลาเราไป
22 คนในที่นี้ใครเตะบอลเป็นก็มา
ครบสองทีมเลยเนาะ
เนี่ยตัดปัญหาคนขาดชวนหน่อยชวน
เดี๋ยวหลังเวทีเพื่อน
แล้วทีมตรงข้ามเจอกับปอนเงี้ย ใครจะสู้อ่ะ ผมคนหนึ่งไม่เป็นโกแน่นอนนะ เละ
ตัวใหญ่ขนาดนี้เขาทำอะไรใครไม่ได้หรอก
แปลกแปลก
มันเยอะมาก
อยากถึงยะลาแล้วตอนนี้
อะไรนะ มันเยอะมาก
อ่ะโอเคเดี๋ยวกลับบ้านดึกเนาะ ครับผมก็ อะไร เดี๋ยวดึกเดี๋ยวดึกอดเอาลูกอดเอาเดี๋ยวดึก อดเอาอย่าเพิ่งปิด ครับผมขอบคุณ GMMTV ก่อนเลยครับผมที่ให้โอกาสเรามายืนอยู่ตรงนี้นะครับผมก็อย่างที่เปรมบอกมันคือ น่าจะไม่มีในหัวตั้งแต่เกิดมาเลยว่าจะให้ได้เห็นภาพอย่างเงี้ยใช่ครับผมอย่างที่เราบอกไว้ว่าเราเคยแต่นั่งดูอยู่ตรงนู้นใช่ครับผมก็ขอบคุณทีมงานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังที่สำคัญที่สุดครับผมขอบคุณแฟนคลับทุกด้อมเลย คือไม่รู้คือส่วนตัวบุญนะคิดว่าที่ทำอันเนี้ยไม่ได้ทำเพื่อเราแต่ทำเพื่อตอบแทนแฟนคลับ เราอยากให้เขาภูมิใจว่าเอ้ยทุกชั่วโมงที่ติดตามเราทุกนาทีทุกวินาทีอะไรอย่างเงี้ย เขาภูมิใจในเรา เขาสามารถพูดกับคนอื่นได้ว่าเราคือเมนเขา เราอยากให้เขาคิดอย่างนั้นเลยเราเลยพยายามทำให้เต็มที่ที่สุดให้เป็นสิ่งตอบแทนเขาว่าเอ้ย เราเป็นเมนคุณนะ ใช่ครับผม ขอบคุณจริงๆขอบคุณทุกบ้านเลยครับผมไม่มีคุณไม่มีเราครับขอบคุณมากครับ